ร่ก็ตาม ท่านก็ไม่ควรนำเอาความมั่งมีนี้ไปอวด ให้ผู้คนรู้มากจนเกินไป ทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคงทางการเงินของท่าน จะไม่ถูกรบกวนให้เสียจังหวะนั่นเอง ปีนี้คนโสดหลายคนจะมีโอกาสตกหลุมรักกับคนที่ท่านถูกใจ จะได้เก็บเกี่ยวและชื่นชมกับความรักอันแสนหวานก็ในปีนี้แหละ ส่วนท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่งงานแล้วชีวิตมีความมั่นคงดีอยู่แล้ว ก็ให้ท่านคงรักษาความสุขนี้เอาไว้ ปีนี้ควรให้ความสำคัญกับชีวิตประจำวัน และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อหลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยที่มีสาเหตุมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ส่วนเรื่องอุบัติเหตุนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วง ปีนี้แม้แต่ยุงก็ไม่ได้ไต่ ไรก็ไม่ได้ตอม ท่านจึงหายห่วงได้ คนเกิดปีฉลูพศนี้มีจุดเด่นอยู่ตรงที่เป็นคนนิ่งๆ ไม่หวั่นไหว ไม่หวาดกลัวกับคำขู่ของใครง่ายๆ นี่เป็นนิสัยของคนรักสงบ